สวัสดีค่ะวันนี้เคนนะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูแตงกวาที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ตอนนี้มันก็มีโห เห็นว่าแตงโมนี่ใหญ่เท่าแตงโมแล้วนะคะและวันนี้เทนก็จะตัดมันนะคะ นี่ อันนี้คือที่เราจะตัดนะคะ นี่ ค่ะเราตัดตรงนี้ไปเลย นี่นะคะ ชืบอืบนี่นะคะเราก็ได้แล้วหนึ่งฝักนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปฝักที่สองกันเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บอันลูกนี้ไว้ก่อน เดินเข้าไปก็ค่อนข้างยากค่ะ อุ้ย โอเค ตอนนี้นะคะเรารอดมาได้แล้ว ด้านนี้มีไหมโหทุกคนเห็นก็ว่าล่ะมันหายไปไหน อยู่นี่นี่เอง โอ้ ขาตัดกันเลย แต่อุ้ยเจ็บอะ ชึบ มาเลย โอเคค่ะยังไงก็อย่า นี่นะคะ มันใหญ่มากเลยนะคะ โหนี่เวลาทุกคนเก็บทุกคนน่ะต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะถ้าไม่ใส่ถุงมือ มันก็จะมีอันแหลมๆทิ่มนะคะนี่ขนาดที่ไม่ใส่ถุงมือมันทิ่มด้วยนะคะ แล้วมีอีกลูกหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยว ให้ดู นี่เนี่ยขนาดเนี้ย สองลูกนี้นะคะมันจะมีหนามถ้ามันลูกใหญ่แบบนี้มันจะมีหนามนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเธอจะให้ดูหนามใกล้ๆมันจะเห็นเล็กๆนั่นแหละคือหนามทุกคนต้องใส่ถุงมือถ้าทุกคนอยากปลูกนะคะ ทุกคนก็แบบว่ามันเห็นใช่ไหมคะว่าเทียนมีกระเป๋า นี่เดี๋ยวเทียนจะเปิดให้ดูนะคะว่ามันเป็นกระเป๋าอะไรอันนี้เป็นกระเป๋าเทียนนะคะอันนี้เป็นโทรศัพท์อันนี้ มีเป็นแบบกระจกหวีอันนี้ก็เป็นลิปนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบพวกที่ติดๆนะคะเดี๋ยวเทียน ทุกคน สวยกันไหมได้กระเป๋าเทียนอย่างนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อให้กำลังใจเทียนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ